แอฟ ทักษอรแซ่บๆร้ายๆรับปีเสือแบบนี้น่ากลัวไหมหากนึกถึงภาพนางเอกสาวคนสวยแอฟ ทักษอรต้องนึกถึงความสวยหวานละมุนเรียบร้อยพูดน้อยสไตล์นางเอกจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตบางคนที่มองว่าเธอนั้นไม่เหมาะสมเพราะความแซ่บยังไม่พอกับรายการแซ่บๆแต่ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้แม่นั้นพัฒนาขึ้นมากๆเลยทีเดียวทั้งสวยทั้งแซ่บ skill พิธีกร skill ด้านวาไรตี้ก็ดีขึ้นเรียกได้ว่าสวยเก่งครบเครื่องการันตีด้วยคลิปล่าสุดต้อนรับปีเสือของรายการสามแซ่บก็ต้องไม่ธรรมดาอีกเช่นเคยเพราะแม่แอฟจัดเต็มรับปีเสือพร้อมบอกว่าสวัสดีค่ะเหยื่อเสือกลับมาแล้วค่ะเอาเป็นว่าเสือตัวนี้จะน่ารักแค่ไหนไปชมภาพกันได้เลยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ